จ้า พี่น้องจ้า ยินดีต้อนรับเข้าช่องตองเก้าเก้าฟ้าลิขิต Chanel เด้อพี่น้อง มามามาเข้าป่าเฮ็ดนำกันอยู่ แต่ว่ามันก็บ่มีดอกมันฝนมันบ่ทันได้ลงอยู่ฝนยังแห้งกันเคินอยู่ยังแห้งกันเคินอยู่พี่น้องคะมันยังแห้งกันเคินอยู่พี่นะ <laughs> อันนี้ป่าที่สองเด้ออันนี้นี่ได้เท่านี้แหละ ได้เท่านี้แหละป่าแรกเลยป่าแรกได้สำโอ้ยแห้งหน่อยแห้งสิมาเหียของยายโอ้ยอ้ายยายสิไปมกใส่ไข่อืมยายสิไปมกใส่ไข่กินพี่น้องค่ะอย่าเละตุ่มเปะ <laughs> อย่าเละตุ่มเปะเด้อ Har inte. Svamp inte kom upp nu.
I must wait till next week. Go to Eileen.
Next week เหรอ
Yeah, you said she worked this week. You said to me.
Yeah, she say to me too. But I don't know. She say, Mama, you not come this week. You must come next week. She say.
Yeah.
But I don't know. Maybe we come, maybe we not. เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ป่าเฮ็ดเขาเจ้าได้นี่
That's all.
<laughs> ยายมาเก็บกับลูกสาวยายอันเฮ็ดอันเผิงอันนั้นน่ะเฮ็ดเฮ็ดเผิงเข้าหั่นน่ะในป่านี่แหละได้คุหนึ่งแหมคุสิบกิโลค่ะในป่าหนึ่งพี่น้อง อันนี้ป่าที่สองเลยนี่ I want make photo.
I want to go home.
<laughs>
<laughs>
After I kill.
Here's nothing. Here's nothing.
I know, but I want to see. เถียงกันกับ
Yeah, you see, there's nothing.
ผัวแล้วนะพี่น้องฮะ I know, <laughs> but I want to see. I want only make video.
Uh, no video.
You ละ not video. <laughs> สิค่ะตาหมกป่าแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> Come. <laughs> Come. <laughs> สองตาเฒ่ามาเที่ยวพี่น้อง <laughs> ตาแก่กับยายแก่มาหาเก็บเห็ด มาปิกนิก มาปิกนิกย่างตามป่าตาม
Mm.
อุ้ย mosquito no. <laughs> Come, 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 come.
<laughs>
<laughs> สองตาเฒ่าพี่น้องขา